ตัดมาที่กล้องหน้านะครับ เวลาถอยไปเจ็ดใช่ไหมเราจะเฮ้ยจะโดนหินโดนเบียดอะไรหรือเปล่านี่ครับ ดูดูเป็นไง ดูครับเห็นว่าเราจะ ถอยเข้าช่องนะแบบนี้เราดูว่า สวัสดีครับพบกับ Not Auto Lift Tech ครับผมคลิปนี้ผมอยู่กับ Mini Paceman นะครับเมืองไทยมีน้อยมากนะคันนี้ถือว่าแบบ limited เลยก็ได้นะครับ มาอัปเกรดเป็นเวอร์ชันล่าสุดกล้องรอบคันนะครับ จอเดิมนะฮะมีตรงไหนบ้างมาเริ่มเลย เริ่มเลยครับ กล้องด้านหน้านี่เราจะติดไว้ตรงนี้เลยเป็นไง โอ้โห กลืนเลยอะยังกับรถยุคใหม่นะอันนี้นี่ต้องมี 7-8 ปีนะแต่ผมติดตั้งกล้องรอบคันมา ต่อมาครับในส่วนของด้านข้าง เราจะติดกล้องด้านข้างไว้ตรงกระจกข้างนะครับทั้งสองข้างซ้ายขวานะครับ กล้องจะมีทั้งหมด4ตัวนะครับว่ากล้องรอบคันนะครับ มาในส่วนของด้านหลังครับ นี่ครับกันชนหลังตรงนี้ครับเป็นด้านหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการทำงานของกล้องรอบคัน Data System Scion รุ่นนี้กันครับ มาใช้งานยังไงไปครับลุยเข้ามาเลย มาครับเรามาต่อในรถครับนี่เปิดมาปุ๊บเป็นไง โอ้โหรถหมุนรอบตัวเองคุณพระนะครับ ผมบอกกันเลยนะ Mini Paceman นะครับ รุ่นนี้ไม่มีแม้กระทั่งกล้องถอยนะครับ มีแต่จอมาให้นะครับ เราได้ติดตั้งกล้องรอบคันตัวนี้เป็นไงกล้องด้านหน้าชัดเลยนะครับ เราจะ control ผ่านนะครับ ผมบอกเลย มันจะมีตัว control ตัวนี้นะคล้ายๆ iDrive ของ BM นะครับ กดหนึ่งครั้งครับปุ๊บตัดเข้ากล้องรอบคันนะครับ นี่เราสามารถหมุนโหมดต่างๆได้ นี่ดูดิข้างนอกเหมือนกันเลยมินินี่หมุนรอบๆเห็นว่าด้านข้างเราเห็นรถด้วยเลยนะครับความปลอดภัยเราจะเลือกด้านหน้าก็ได้ครับ แบบนี้นี่ด้านหน้าครับ ด้านหน้าแบบกว้างครับ บนนี่เวลาเราจอดเทียบเส้นหรือเปล่าชนอะไรหรือเปล่านะครับ ด้านหลังครับแบบนี้เลย นี่เห็นเลย Lamborghini ครบหมดนะครับความปลอดภัย นะครับ หรือกดออกครับกดค้างครับชึบนี่นะฮะ มาดูพอเข้าเกียร์ถอยครับ ก็จะตัดมาที่กล้องถอยนะครับ นี่ชึบแบบนี้นะครับ เข้าเกียร์เดินหน้าครับ ตัดมาที่กล้องหน้านะครับ เวลาถอยไปเจ็ดใช่ไหมเราจะเฮ้ยจะโดนหินโดนเบียดอะไรหรือเปล่านะครับ นี่ความปลอดภัยเดี๋ยวผมลองถอยให้ดูด้วยว่าเฮ้ย มันเพิ่มความปลอดภัยให้เราได้ขนาดไหนนะครับสำหรับกล้องนี่อ่ะมาเลยดูเข้าซองครับถอยเข้าซองตึ๊บตึ๊บมาโหใครเปิดกระจกข้างครับเนี่ยนี่ครับ ดูดูเป็นไง ดูครับเห็นว่าเราจะ ถอยเข้าช่องนะแบบนี้เราดูว่าเราจอดอยู่ในช่องหรือเปล่าตรงหรือเปล่านี่มาปึ๊บนี่เห็นปะเราจะจอดอยู่ในแถบเราจะเห็นด้านข้างเลยแบบนี้นะครับ make sure ครั้งนึงเราดูหมุนผมหมุนไปนะปึ๊บปึ๊บไปที่ด้านข้างแบบนี้เอาต่อกล้องเปิดประตูดูหน่อยครับว่าตรงเส้นหรือเปล่านี่ เป็นไง อ่ะเป็นไง เหมือนไหมครับ นี่โอ้โหเดี๋ยวผมหักล้อผมหักล้ออ่ะผมหักล้อด้านซ้ายครับ นี่เป็นไงโอ้โหรู้เลยอะว่าเราจะเบียดฟุตบาทหรือเปล่าทีนี้เวลาถอยไม่ต้องกลัวแล้วนะว่าล้อจะเบียดฟุตบาทนะครับเพราะความปลอดภัยครบครันแบบนี้นะครับโอเค และเท่านั้นยังไม่พอครับเรายังสามารถบันทึกนะครับวิดีโอได้ทั้ง4มุมเลยนะครับเลื่อนไปปุ๊บ ไปที่ Record List นะครับนี่เราดูได้จะบอกวันเวลาวันที่หมดเอา มาเริ่มแล้วกด play ครับ play นี่นะครับทั้งหมด 4 มุมเลย เราดูด้วยเฮ้ยความเคลื่อนไหวใครมาเบียดเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับเป็นไงปลอดภัยไปอีกนะครับหน่วยความจำนะครับไม่ได้บันทึกไปในเครื่องนะเราสามารถดึงออกไปนี่ผ่าน flash drive ตัวนี้นะครับดึงออกไปโหลดในคอมได้แล้วเปิดไฟล์ดูแบบชัดๆได้เลยนะครับทั้งหมด4มุมอยู่ในนี้นะครับได้ทั้งความปลอดภัยนะครับถอยจอดก็ง่ายขึ้นอีกโอ้โหอะไรมันจะแบบดีขนาดนี้แล้วที่สำคัญเป็น original จอเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอยากรักษาความคลาสสิกแบบนี้ได้นะครับโอเคเสร็จไปที่เรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้งกล้องรอบคันเพิ่มความปลอดภัยนะครับมินินะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับไม่มีกล้องถอยไม่มีกล้องอะไรเลยครับติดตั้งความปลอดภัยแบบนี้ได้ที่ AUTO LIFT TECH นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ